โอ้ยชน
คนไม่เกี่ยวออกเลยครับคนไม่เกี่ยวออกเลย ถอยเลยครับคนไม่เกี่ยวรบกวนด้วยครับ
ไปด้วย น้ำบอกไหม
รถก่อนทำบนรถทำบนรถ
เป็นไรเปล่า เป็นไรเปล่า คนหนึ่งคนหนึ่ง ไปมองเดี๋ยวไปขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อนไปตรงไหนบ้าง
เดี๋ยวน้องไปให้เช็คก่อน
เช็คก่อนเช็คก่อนเดี๋ยว
ว่าปลอดภัยไหม
เช็คก่อนครับเช็คอย่างเดียวเช็คอย่างเดียว
เดินไหวไปรถเอกชนดีกว่าไปรถเอกชน รถเอกชนอ่ะ
ไปข้างในนะครับ
ที่ข้างในนี่มันมีอะไรอ่ะ
เจ็บเลยขึ้นรถพยาบาลเรียบร้อย
ใช่ไม่ใช่
พยาบาลพยาบาล
ไม่ใช่ญาติจามูนะครับไม่ใช่ญาติจามูนะครับ
หลบหน่อยนะคะหลบหน่อยนะคะ